สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันที่ 13 วันจันทร์มิถุนายน 2022 ครับวันนี้ระลึกถึงนักบุญอันตนแห่งปาดัว พระสงฆ์และนักปราชญ์เราได้ยินชื่อของท่านบ่อยๆ ประวัติย่อๆของท่านก็มีดังนี้ก็บอกท่านเกิดที่ลิสบอนประเทศโปรตุเกสปลายศตวรรษที่ 12 ได้เข้าคณะนักบุญออกุสตินหลังจากได้บวชเป็นพระสงฆ์แล้วก็ได้ย้ายไปเข้าคณะบรารน้อย เพื่อเผยแผ่พระวรสารแก่ชาวแอฟริกัน ท่านได้ประสบความสำเร็จมากที่สุดในการเทศสอน ที่ประเทศฝรั่งเศสและอิตาลีก็มี เฮเรติกหลายคนได้กลับใจ ท่านเป็นสมาชิกคนแรกในคณะที่สอนเทววิทยาแก่เพื่อนๆนักบวชคำเทศของท่านให้ความรู้ความสุภาพอ่อนโยนแก่บรรดานักบวชท่านถึงแก่มรณภาพที่ปาดัวเมื่อคริสตศักราช 1231 นะครับนี่เรามาดูซิว่าท่านสอนอะไรบ้างนะครับใน สิ่งที่ท่านได้สอนนั้นนะครับก็วันนี้นำบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญอันตนแห่งปาดัวในหัวข้อบอกกิจการ ดังกว่าคำกิจการพูด ดังกว่าคำพูดนะครับก็ท่านก็เขียนไว้ดังนี้ก็บอกคนที่รับพระจิตเจ้าจะพูดภาษาต่างๆหลายภาษาภาษาที่แตกต่างเหล่านั้น เป็นทางหลายทางที่จะเป็นพยานยืนยันถึงพระคริสต์เจ้าเช่นความสุภาพความยากจนความอดทนและความนอบน้อมเชื่อฟัง เราพูดภาษาต่างๆเหล่านั้น เมื่อเราเผยให้ผู้อื่น เห็นคุณธรรมเหล่านี้ ในตัวของพวกเราการกระทำ พูด ดังกว่าคำพูด จงให้คำพูดของท่านสอนและการกระทำของท่านพูด เรามักจะมีคำพูดมากมายแต่ไม่มีกิจการ เพราะฉะนั้นจึงได้รับการสาปแช่งจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์เองได้ทรงสาปแช่งต้นมะเดื่อ เมื่อทรงพบต้นมะเดื่อที่มีแต่ใบนักบุญเกโกรีได้กล่าวว่านักเทศต้องปฏิบัติตามสิ่งที่เขาเทศสอน เป็นการไร้ประโยชน์สำหรับผู้ที่โอ้อวดว่าเขารู้กฎหมายถ้าความประพฤติของเขาตรงข้ามกับคำสอนของเขา แต่บรรดาพระสาวกได้พูด ตามที่พระจิตเจ้าได้ประทานพระคุณแห่งการพูดช่างเป็นบุญของผู้ที่พูดจากการดลใจของพระจิตเจ้าไม่ใช่มาจากตัวเขาเอง เพราะมีบางคนได้พูดราวกับว่าเป็นสิ่งที่ออกมาจากตัวของเขาเองแท้จริงแล้วได้ขโมยเอาคำพูดมาจากผู้อื่นและแสดงออกมาเป็นของเขาเอง เพื่อให้ผู้อื่นเชื่อถือเขาพระเจ้าได้ตรัสถึงคนประเภทนี้และคนอื่นๆที่ประพฤติเช่นพวกนี้ โดยทางประกาศกเยเรมี เราเป็นปรปักษ์ต่อพระผู้ประกาศพระวาจา ที่เอาถ้อยคำของตนเองไปประกาศว่าเป็นถ้อยคำของเรา ทั้งเป็นปรปักษ์ต่อผู้ประกาศพระวาจาที่อ้างว่าถ้อยคำของตนมาจากเรา ฟังเราผู้เป็นพระเจ้าพูดไว้ให้ดีเราเป็นปรปักษ์ต่อผู้ประกาศพระวาจาที่เล่าความฝันล้วนแต่มุสาเขาเล่าความฝันแล้วนำคนของเราให้หลงผิดไปด้วยคำมุสาโอ้อวด เราไม่ได้ใช้หรือสั่งให้เขาไป และพวกเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนเลย เราผู้เป็นพระเจ้าพูดดังนี้แหละ ดังนั้นเราจึงควรพูดตามที่พระจิตเจ้าประทานพระคุณแห่งความสุภาพและคำขอร้องอย่างจริงใจต่อพระจิตเจ้าเพื่อ ตัวเราเองควรจะเป็นการทำให้วันแห่งพระจิตเจ้าสำเร็จไปตราบเท่าที่พระองค์ได้ทรงหลั่งพระสถานลงในตัวเราโดยการใช้ประสาทสัมผัสของเราอย่างเหมาะสมและโดยการถือตามพระบัญญัติ เช่นเดียวกันจงวอนขอให้เราเปี่ยมด้วยความรู้สึกเศร้าโศกอย่างจริงจังและให้มีลิ้นที่ลุกโชติช่วงเพื่อยืนยันความเชื่อเพื่อว่ารางวัลที่เราสมควรจะได้รับคือสิริรุ่งโรจน์ของบรรดานักบุญ และเข้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระติเอกภาพ ครับพี่น้องก็ท่านนักบุญอันตนก็พูดไว้แล้วก็ชัดเจนก็บอกว่า กิจการพูด ดังกว่าคำพูดกิจการพูดดังกว่าคำพูดหมายว่ากิจการ มีความสำคัญการกระทำเนี่ยสำคัญกว่าคำพูดพูดง่ายๆก็คือการกระทำสำคัญกว่าคำพูด มันเป็นอะไรความจริงอย่างนั้นจริงๆพี่น้องในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมเราก็เห็นนะมีคนชอบพูดเยอะแยะไปหมดแต่ว่าคนที่จะทำจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเพราะนั้นเราจึงเห็นว่าบางทีหลายครั้ง คนที่พูดดีพูดเพราะพูดน่าฟัง แต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำถ้าไม่ทำตามที่เขาพูดไม่ทำอย่างที่พูดเนี่ย ไอ้คำพูดเขาก็ไร้ประโยชน์ก็ไม่มีใครจะเชื่อถืออีกนะครับ เหมือนกับที่พระเยซูใช่ไหมพระเยซูก็บอกนะ จง เชื่อสิ่งที่ลูกอ่านสอนสิ่งที่ลูกเชื่อและปฏิบัติตามสิ่งที่ลูกสอนในเวลาที่จะมีรับศีลบวชเป็นพระสงฆ์เป็นสังฆกรก็จะมีบทความตรงนี้มีพระวาจาตรงนี้ก็บอกนะนี่คือสิ่งที่ เราต้องเข้าใจเสมอแม้ในทาง โลกแม้ในเรื่องราวในชีวิตประจำวัน เราก็จะเห็น เมื่อเราเห็นใครพูดใครสัญญาแล้วไม่ถือตามสัญญาไม่ทำตามสัญญาอะไรต่างๆเราก็จะไม่มีเครดิตให้เขาเราก็จะไม่นับถือเขาเราก็จะ ถือว่าเขานั้นเป็นคนดีแต่พูดนะภาษาไทยบอกเป็นคนดีแต่พูดแต่คนที่ดีแต่พูดเนี่ยไม่เกิดประโยชน์ไม่ได้ทำความเจริญก้าวหน้าอะไร ดีแต่พูดและหลายครั้งก็พูดไม่ดีด้วยก็คือวิพากษ์วิจารณ์ พูดในทางเสียหายให้กับผู้อื่นด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง คำเทศของพระบุญอันตนแห่งปาดัวคือเตือนใจเราให้ พูดดีๆแล้วก็ทำสิ่งที่เราพูดให้ได้นะพูดดีและทำสิ่งที่พูดดีนั้นให้ได้นะนี่คือสิ่งที่นักบุญปาดัวนักบุญอันตนแห่งปาดัวได้เสนอแนะนะครับเพราะฉะนั้นขอพี่น้องทุกคนนะครับจะเป็นคนที่ นำสันติสุขมาอย่างเพื่อนพี่น้องในสังคมที่เราอยู่รอบๆข้างด้วย ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด